ใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง สู้ทะลวง อวิชชาเลื่อนฐานชีวิต จิตวิญญาณก้าวหน้า ในมรรคาพุทธธรรมตื่นจากงมงาย
อ้าวต่อไปนะอีกข้อหนึ่งคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลย่อมไม่หลงทำกาละ อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สี่แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล นี่แม้เราจะต้องตายไปจากสภาพดีๆบ้างด้วยวิบาก เราก็เข้าใจใช่ไหมเราไม่ได้ทำวิบากร้ายใหม่เพิ่มแล้ว ทำแต่วิบากดีเรากำจัดกิเลสแล้ว นะทำแต่วิบากดีเท่าที่เราทำได้แล้ว นะลดละเลิกกิเลสทำแต่วิบากดีที่ทำได้ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ แม้เราจะต้องตายจากสภาพดีๆบ้าง เราก็รู้ว่าเป็นไงมันเป็นวิบากเก่าใช่ไหมเราก็รู้ว่าเป็นวิบากเก่าที่เราทำมาในชาตินี้หรือชาติก่อนๆก็ต้องเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปมันต้องรับอยู่แล้วเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปจิตมันก็ไม่หวั่นไหวสติไม่แตก มันไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหวรับก็หมดไปก็โชคดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะ แล้วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ ก็ไม่หวั่นไหว หรือแม้เราจะต้องตายจากร่างนี้ไป จะหวั่นไหวไหม ไม่หวั่นไหวทำไมไม่หวั่นไหวอ่ะตายจากร่างนี้ไปทำไม ก็ ก็ได้ร่างใหม่ดีกว่าเดิมเท่านั้นนะข้างหน้าก็ดีกว่าเดิมเท่านั้นนะเราได้ร่างใหม่ดีกว่าเดิมข้างหน้าก็ดีกว่าเดิมเท่านั้นทำไมดีกว่าเดิม เราไม่ได้ทำชั่วเพิ่มอีกแล้วใช่ไหมก็ทำแต่ดีจิตเราก็ตั้งจิตทำแต่สิ่งที่ดี เราชำระกิเลสเราทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ ต่อตนเองต่อผู้อื่นก็มีแต่กุศลเท่านั้นเอง นะมันก็มีแต่ดีไปข้างหน้าเท่านั้นนะรายรับเท่าไหร่มันก็มีแต่หมดไปหมดไปดีไปข้างหน้าเท่านั้นเท่านั้นจะไปกลัวอะไรล่ะเพราะงั้นตายก็ไปเกิดใหม่ไปทำดีต่อ อยู่ก็ทำหน้าที่ต่อไปจะทำดีต่อใช่ไหม เราจะไปกลัวอะไร มันไม่มีอะไรต้องกลัวเลยนะชีวิตไม่มีอะไรต้องกลัวเลยเพราะมีแต่ดีไปข้างหน้าไม่กลัวอะไร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต่อให้ตายจากร่างนี้สติเราก็ไม่แตก เราไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหว ตายจากร่างนี้ไปก็ไม่มีสติแตกไม่มี มันเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งข้างหน้าก็มีแต่ดี เท่านั้นเอง มีแต่ดีแล้วธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายแล้วก็ได้คบมิตรดีเหมือนเดิมนี่แหละไม่ไปไหน นะก็ไม่หวั่นไหวอะไร นะอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่เราแม่บางทีรู้สึกเสียดายแม่ยังอยากทำดีร่วมกับหมู่มิตรดีอยู่อะไรอยู่แต่มันต้องตายไปแล้วเอา อ่ามันตายไปแล้วก็แล้วไปสิมันก็ตายก็ตายไปก็ค่อยมาใหม่ <laughs> ตายไปก็ค่อยมาใหม่ไม่ต้องไปกังวลอะไร นะเพราะจิตเรามันอยู่ในกระแสนี้อยู่แล้ว นะเราได้บำเพ็ญมาแล้วจิตอยู่ในกระแสพุทธะแล้วมันจะไปไหนก็อยู่ในกระแสพุทธะเหมือนเดิม ก็กลับมาใหม่ไม่มีปัญหาอะไร มันหมดกุศลที่จะได้ทำร่วมกันในตอนนี้ณเวลานี้ แต่ไม่มันต้องตายไปแล้วหมดกุศลที่จะต้องทำร่วมกันณตอนนี้ณเวลานี้มันหมดภาระด้วยที่เราจะต้องรับผิดชอบเรื่องใดเรื่องใดกับใครกับใครกับใครใช่ไหม ก็ดีหมดภาระ ไม่ต้องเอาภาระ ไม่ต้องรับผิดชอบภาระใดๆตายก็ตายไปสิตายไปก็ จบไป หมดภาระไปแล้วก็จิตของเราตั้งจิตอยู่ในพุทธะ เมื่อเราตั้งจิตอยู่ในพุทธะอันนี้นะอยู่ในศีลนี้ เมื่อเราตั้งจิตอยู่ในศีลนี้ตายไปเราก็อยู่ในศีลนี้ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกนะเมื่อเหตุปัจจัยลงตัวธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายก็กลับวนกลับมาเจอกันอีกไม่เห็นจะทุกข์อะไรเลย ก็ขนาดยังไม่ได้มีศีลเพิ่มขนาดนี้ เกิดมายังไม่ทันมีศีล ก็ยังมาเจอกันใช่ไหม ก็แสดงว่าอะไร ก็แสดงว่ามีศีลมาก่อนใช่ไหม <coughs> ถ้าไม่มีมาก่อนจะมาเจอได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติศีลมาก่อนมาเจอไม่ได้มาเจออาจารย์มาเจอหมู่กลุ่มไม่ได้ ต้องมีมาก่อน ปฏิบัติมาก่อน แล้วพอเรามาเจอเป็นไงพอ ทีแรกมันก็มีวิบากนะลากไปให้หลงไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ พอวิบากชุดนั้นเบาบางเป็นไงเดี๋ยวก็ศีลที่เราทำมาก่อน ก็ทำให้มาพบมาเจอกัน พอมาพบมาเจอกันนี่ตกลงเราเพิ่มศีลเข้าไปหรือลดศีลล่ะ เพิ่มศีลเข้าไปอีกใช่ไหม เราไม่ได้ลดลงลดลงนี่ใช่ไหมจากเดิมเรามีมาเท่าไหร่โอ้โหรู้ตัวเป็นไงเราก็เพิ่มศีลขึ้นไปเพิ่มศีลขึ้นไปเพิ่มศีลขึ้นไป เมื่อเราเพิ่มศีลขึ้นไปศีลเรามากกว่าเดิมไหม มากกว่าเดิมอานิสงส์มากกว่าเดิมไหมมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในหมู่นี้แม้ตายไปมันกลับมาอยู่ในหมู่มั่นคงกว่าเดิมไหมมั่นคงกว่าเดิมอีกฟังให้ดีนะ มันมั่นคงกว่าเดิมอีกนะมันเป็นหลักประกันที่มั่นคงกว่าเดิมอีก นี่เป็นเรื่องที่สุดยอดเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นหลักประกันที่มั่นคงกว่าเดิมอีกว่าเราจะได้อยู่ในหมู่มิตรดี ศีลที่เราปฏิบัติเพิ่มขึ้นไปนี่แหละคือหลักประกันที่มั่นคง เคยได้ยินไหมนักบวชนะท่านหนึ่งเนี่ยท่านแก่นล่าท่านบอกศีลมั่นคงประกันภัยท่านว่างั้น นะของเราเนี่ยเข้าสู่บริษัทศีลมั่นคงประกันภัย ศีลนี่แหละมันมั่นคงเลยมันประกันภัยให้เราเลยว่า นะเราไม่ต้องไปมีภัยที่อื่นหรอก นะมีวิบากไปแวบแวบวับวับเลยหมดวิบากเลยก็กลับมาสู่มิตรดี นะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะศีลมั่นคงประกันภัย แม้จะต้องตายไปก็ เรามีศีลมากกว่าเดิมทำไมเราจะ ไม่ได้อยู่กับหมู่มิตรดีล่ะยิ่งได้อยู่แน่นแฟ้นกว่าเดิมด้วย เพราะวิบากเก่าก็ชดใช้ไปแล้วด้วย วิบากที่ลากไปชดใช้เรื่องไหนเรื่องไหนก็หมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อยด้วยศีลที่เราเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มากแล้วยิ่งเป็นหลักประกันที่มั่นคงว่าจะอยู่จะอยู่ในหมู่มิตรดีได้มาก พอหลักประกันมั่นคงอย่างนั้นเนี่ยแล้วเราจะกลัวไหม ไม่กลัวตายก็ไม่กลัว ตายก็ไม่กลัว มันจะไปกลัวอะไรขนาดเกิดมาชาตินี้ตั้งแต่ตอนยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติศีลเนี่ยนะ เราไปเละเทะที่ไหนก็ไม่รู้นะไปปฏิบัติผิดที่ไหนก็ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้นะใช่ไหม สุดท้ายเป็นไงยังมาเจอได้เลยใช่ไหม เราก็ชัดเจนแล้วเฮ้ยเราทำมาก่อนเราทำมาก่อน เรามีมาก่อนไม่งั้นเราไม่ได้เจอแน่ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ผู้มีศีลย่อมหลั่งไหลสู่ผู้มีศีลผู้ไม่มีศีลย่อมหลั่งไหลสู่ผู้ไม่มีศีล เอ้าเรามาหลั่งไหลเข้าหาผู้มีศีลเราก็มีศีลมาก่อนไง เรามีมาก่อนจนได้พบแล้วแล้วเราก็มาทำเพิ่มอีก เรามาทำเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มศีลเข้าไปอีกลดกิเลสเข้าไปอีกช่วยเหลือผู้อื่นเข้าไปอีกสานพลังกับหมู่มิตรดีไปอีกแล้วมันจะไปไหนล่ะมันไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่กับหมู่มิตรดีนี่แหละ ก็อยู่กับหมู่มิตรดีนี่แหละ แม้แต่ท่านผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกันนะเออตอนก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้พบได้เจอก็ไปหลงทางไปทุกข์ไปลำบากที่ไหนที่ไหนที่ไหนมานะ ไปลำบากที่ไหนที่ไหนที่ไหนมานะ เสร็จแล้วมาถึงวันหนึ่งเอ้าก็ได้พบได้เจอ ใช่ไหมแล้วก็ฟังเข้าใจด้วยแล้วก็ปฏิบัติได้ด้วยแม้อยู่ทางบ้าน ฟังเข้าใจด้วย ปฏิบัติได้ด้วยแล้วก็เห็นผลดีด้วย นั่นแหละโอ้ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยปฏิบัติเข้าไปเลยปฏิบัติศีลเข้าไปเลยปฏิบัติเข้าไปเข้าไปเข้าไปก็จะเชื่อมโยงได้แบบนี้แหละก็จะเชื่อมโยงได้สนิทขึ้นสนิทขึ้นสนิทขึ้นมีฤทธิ์ในการเชื่อมโยงแรงขึ้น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 สนิทขึ้นสนิทขึ้นเท่านั้นเองก็ยิ่งดีเข้าไปเรื่อยๆก็ยิ่งได้พบได้เจอกันสนิทขึ้นแน่นแฟ้นขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้น นี่คือสัจจะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ไม่ไม่หลงกระทำกาละ ตายไปก็สติไม่แตกตายไปก็ไม่กลัวไม่หวั่นไหวอะไร ได้เจอหมู่มิตรดีอยู่แล้วแล้วก็รู้ว่าเออเอาเหตุปัจจัยจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมัน เหตุปัจจัยได้เท่านี้ก็แสดงว่ากุศลของเราที่จะได้ทำร่วมกันกับ คนในโลกณเวลานี้มันได้เท่านี้ก็เท่านี้ กับหมู่มิตรดีกับคนในโลกจะทำประโยชน์ให้กันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเขามีกุศลที่จะได้รับประโยชน์จากเราเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นณเวลานี้ เราจะได้ให้ประโยชน์ได้ร่วมกันทำประโยชน์เท่าไหร่ก็เท่านั้น ก็หมดภาระไปในหนึ่งชาติ หมดภาระไปหนึ่งชาติก็วางใจไปเอาหมดภาระหนึ่งชาติ ก็เป็นเรื่องของผู้ที่อยู่ที่ต้องทำต่อเราก็ไปตามกรรม นะไปสู่ที่ชอบที่ชอบ เราก็ไปตามกรรมของเรานะไปสู่ที่ชอบที่ชอบของเรา ก็ไปนะไปสู่ที่ชอบที่ชอบเราชอบศีลเราก็ไปสู่ศีลนั่นแหละนะ ที่เขาก็พาเราไปนะสุดท้ายก็วนกลับมาอยู่ในหมู่มิตรดีนี่แหละจะไปไหนมาเชื่อมโยงกับหมู่มิตรดี ผู้มีศีลเหมือนเดิม นี่คือสัจจะอย่างนี้ ก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไร หรือแม้แต่เราต้องยังไม่ร่างกายยังไม่ตายไปไงร่างกายเรายังไม่ตายแต่เราตายไปจากสภาพดีๆเป็นบางคราวใช่ไหมมันมีสภาพร้ายๆเข้ามาเป็นบางคราวนั่นเอง นะเราก็ไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหว เพราะเข้าใจความจริงแจ่มแจ้งแล้วว่าเราทำมารับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นมันจะไปหวั่นไหวอะไรล่ะ เราก็ยังไม่ได้ทำชั่วเพิ่มเลยทำแต่ดีเพิ่มแล้วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติชำระกิเลสไป ช่วยเหลือผู้อื่นไปใจเย็นข้ามชาติ รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นดี ดูดสิ่งดีเข้ามาดันร้ายไปอีกสบายขึ้นไปอีกไม่ได้หวั่นไหวอะไร อย่างนี้เป็นต้นเพราะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ในขณะที่คนไม่มีศีลนี่เขาไม่เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งเนี่ยมีแต่ทุกข์ นะมีแต่ทุกข์ เรื่องร้ายเข้ามาก็ไม่รู้ว่ามาจากอะไรเราไปชังไปกลัวอีกต่างหาก นะ ไม่ได้ยินดีรับยินดีให้หมดไปมีแต่ยินร้ายรับ โอ้โหแล้วไม่รู้จะหมดไปเมื่อไหร่ก็มีแต่ความหวั่นไหว นะไม่ได้เข้าใจ ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายมีน้ำหนักแค่ไหนเกิดจากอะไรเขาไม่เข้าใจเขาก็ทุกข์เราเข้าใจเราก็ไม่ทุกข์ อย่างเงี้ย สติเราก็ไม่แตก นะ นี่แหละ นะ อีกข้อหนึ่งคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เห็นไหมเนี่ยก็ อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่ห้าแห่งศีลสมบัติของคนมีศีล เห็นไหมรู้อยู่แล้วตายไปก็ไปสู่สุขสู่ดี แม้ไม่ได้ร่างก็อยู่ในสภาพที่ผาสุก จิตวิญญาณก็ผาสุก นะ อยู่ในสภาพเหตุการณ์ต่างๆความรู้สึกต่างๆที่มันผาสุก นะสุคติโลกสวรรค์ แม้ไปได้ร่างก็ได้ร่างที่ดีได้องค์ประกอบที่ดีๆนะเป็นสุคติโลกสวรรค์ นะได้สภาพดีๆนั่นเอง นี่เป็นข้อที่ห้า นะแห่งศีลสมบัติของคนมีศีล นะดูกระคฤหบดีทั้งหลาย อานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล ห้าประการเหล่านี้และ นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงตรัสอย่างนี้ ในโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกมันมีแค่สองนี่แหละมีคนมีศีลกับคนไม่มีศีลเท่านี้แหละในโลกมีคนสองกลุ่มเท่านี้ คนมีศีลก็พ้นทุกข์คนไม่มีศีลก็เพิ่มทุกข์ คนไม่มีศีลไม่ใช่ทุกข์เท่าเดิมนะ ฟังให้ดีนะไม่ใช่ทุกข์เท่าเดิมนะ คนไม่มีศีลน่ะ นะ คนไม่มีศีลเนี่ยคนผิดศีลไปเรื่อยเนี่ยไม่ใช่ทุกข์เท่าเดิมนะเพิ่มทุกข์ คนไม่มีศีลก็มีแต่เพิ่มทุกข์ไปเรื่อยพบเสพกิเลสไปเรื่อยเพิ่มทุกข์ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเพิ่มทุกข์เพิ่มวิบากไปเรื่อย คนมีศีลก็ลดทุกข์ไปเรื่อยๆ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  นะ เออเวลาอาจารย์ไปทำงานแต่ละวันแต่ละวันพาพี่น้องไปทำงานถึงเอออาจารย์มีใจยินดีอันหนึ่งนะ เห็นพี่น้องเนี่ย ทำการงานไปลดกิเลสไปนะพูดคุยธรรมะกันไปพูดคุยเรื่องราวที่ดีๆกันไป นะก็มีความรู้สึกว่าเออนะ มันเป็น ประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นเนาะสิ่งที่พี่น้องทำนะ อาจารย์มีความรู้สึกว่าเป็นกุศลเนาะเป็นบุญเป็นกุศลเออได้ชำระกิเลสไม่ต้องมีทุกข์ใจไม่ต้องมีวิบากร้ายเพิ่ม เออทุกข์ใจจะได้ลดลงวิบากร้ายก็ไม่ต้องมีเพิ่ม พากันทำกุศลก็เป็นวิบากดี โอ้ก็ดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป โอ้ดีเนาะ จากที่ชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตรัสในติงสมตาสูตรในคงคาสูตร สุขิตะสูตรทุกขตะสูตรว่า นะแต่ละชีวิตนี่ได้พลาดทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ แต่ละชีวิตก็ได้พลาดเสพกิเลสมานะผิดศีลมาทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ คือทุกชีวิตเหมือนกันหมดนะท่านตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ทุกชีวิตเหมือนกันหมดเลยไม่เว้นแม้แต่ท่าน ไม่เว้นแม้แต่พระพุทธเจ้า ทุกชีวิตได้พลาดทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ทั้งนั้นเลย นะนับไม่ถูกเลยหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นชีวิตแต่ละชีวิตถูกวิบากร้ายไล่ล่าตลอดเวลาเลยในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ถูกวิบากร้ายที่พลาดทำมาแล้วเนี่ยไล่ล่าตลอดเวลาเลยไล่ล่าทำร้ายตลอดเวลาเลย แล้วชีวิตใดล่ะจะโชคดี มีปัญญา ปฏิบัติความดีจนมีปัญญาสามารถที่จะ มีวิบากดีไปดันวิบากร้ายนั้นออก นะ มีวิบากดีสารพลังกับหมู่มิตรดีชำระกิเลสไปด้วยไม่ต้องมีวิบากร้ายเพิ่มแล้วก็สุขสบายใจไร้กังวลด้วยได้พลังใจพลังกายเพิ่มด้วยทำแต่กุศลทีนี้ทำแต่สิ่งที่ดีเพิ่มเข้าไปร่วมกันทำสิ่งที่ดีเพิ่มเข้าไปก็มีแต่วิบากดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นดันวิบากร้ายออกไปดูดสิ่งดีเข้ามาดันวิบากร้ายออกไป นี่แหละเป็นสภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลกในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และไม่อยากอยู่ก็ปรินิพพานได้ด้วย โอ้โหสุดยอดไม่อยากอยู่ก็ศูนย์ได้ถ้าล้างกิเลสได้หมดก็ศูนย์ได้ด้วย ไม่อยากศูนย์ก็ยังอยู่ต่อได้อีก ต่อโพธิสัตว์ไปช่วยเหลือคนอื่นไปได้อีก ได้อีกแล้วก็ได้เป็นอมตะเลยในเรื่องของการชำระกิเลสชำระกิเลสได้สิ้นเกลี้ยงมีแต่ทำดีเพิ่มอย่างเดียวมีแต่ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเพิ่มตนก็ได้กุศลเพิ่ม นะ ดันร้ายไปดูสิ่งดีเข้ามาดันร้ายไปร้ายก็มีแต่น้อยลงน้อยลง กุศลก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะ อย่างนี้เป็นต้นโลกก็ได้ประโยชน์มากขึ้น อย่างเงี้ย อาจารย์ว่าโอ้โห ชีวิตอะไรจะมีประโยชน์จะมีคุณค่าประโยชน์ขนาดนี้ จะมีชีวิตที่ประเสริฐอย่างนี้มีชีวิตที่ปลอดภัยผาสุกอย่างนี้ นะก็เป็นชีวิตที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นี่แหละ เป็นชีวิตที่พระพุทธเจ้าค้นพบว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เป็นธรรมะแบบนี้แหละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย นะเป็นชีวิตที่มีศีล พระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่าสีเลนะสุขติงยันติศีลนำความสุขมาให้ สีเลนะโภคสัมปทานำโภคทรัพย์มาให้ สิ่งดีงามทุกเหลี่ยมทุกมุมและโภคทรัพย์ นะ ทุกอย่างทั้งปัญญาทั้งความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐทั้งทุกอย่าง สิ่งดีๆทุกแง่ทุกเชิง มาให้ สิเลนะนิพุติงยันติการหมดกิเลสจนเข้าสู่สภาพสุขสบายใจไร้กังวลตลอดกาล นัตถิอุปมาไม่มีอะไรเปรียบได้อสังหิรังไม่มีอะไรหักล้างได้อสังกุปปังไม่กลับกำเริบนิจจังเที่ยงทุวังยั่งยืนสัสตังตลอดกาลนานอวิปริณามธรรมังไม่แปรปรวนเป็นธรรมดา เป็นความ ผาสุกที่ยอดเยี่ยมที่สุดจากการกำจัดกิเลสได้ สีลังวิโสทเยศีลวิเศษวิโสที่สุดในโลกเลย นะนำสภาพดีงามทุกเหลี่ยมทุกมุมมาให้กับตัวเองและผู้อื่นที่ไม่มีอะไรเทียมเท่าได้ นี่แหละศีลจึงมีแต่สิ่งดีๆเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์เป็นไงถ้าถึงเสียชีพอย่าเสียศีลชีวิตจะเสียอะไรก็เสียไปเสียอะไรก็เสียไปอย่าเสีย ศีล จะเสียอะไรก็เสียไปจะเสียอะไรก็เสียไปเพราะเสียอะไรก็ไม่มีความเสียหายอะไรหรอกจะเสียอะไรก็เสียไปจะเสียอะไรก็เสียไปมันไม่มีผลอะไรไม่มีผลร้ายต่อเราหรอกมันก็มีแต่ร้ายหมดไปร้ายหมดไปเท่านั้นแหละ ถ้าเราไม่เสียศีล จะเสียอะไรก็เสียไปจะเสียอะไรก็เสียไปแม้แต่เสียชีวิตก็เสียไปแต่อย่าเสียศีล พอเสียศีลนี่เสียประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลต่อตนเองต่อผู้อื่นเลยแต่ถ้าไม่เสียศีลเป็นไงไม่เสียประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลต่อตนเองต่อผู้อื่น ได้รับประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลต่อตนเองต่อผู้อื่น เพราะฉะนั้นอย่างอื่นจะเสียมันเสียไปอะไรจะเสียมันเสียไปอะไรจะเสียมันเสียไปยิ่งเสียยิ่งได้ ยิ่งเสียยิ่งได้ จะเสียอะไรก็มันเสียไปจะเสียอะไรก็มันเสียไปเสียไปมันก็หมดไปเท่านั้นเองเสียไปเรื่องร้ายมันก็หมดไปเสียไปเรื่องร้ายมันก็หมดไปเสียไปเรื่องร้ายมันก็หมดไปเท่านั้น ให้มันเสียไป จะเสียก็มันเสียไป เพราะเราไม่ได้ทำชั่วเพิ่มไม่ได้เสพกิเลสเพิ่ม เราไม่ได้ไปเสพกิเลสเพิ่ม นะเราทำแต่ดี อย่างรู้เพียรรู้พักมันก็มีแต่ดีเพิ่มเท่านั้นเองจะเสียก็เสียไปเสียก็เสียไปเราภาคเพียรลดกิเลสไปภาคเพียรลดกิเลสไป แล้วก็ทำความดีไปทำกุศลไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เสียมันไม่มีอะไรที่ทำให้เราเสียได้หรอกไอ้ที่เสียมันก็มีแต่ได้เท่านั้นเอง ได้อะไรก็ได้หมดวิบากร้ายไปได้หมดวิบากร้ายไปมันก็ได้หมดเรื่องร้ายไปเรื่อยๆ เสียไปมันก็หมดเรื่องร้ายไปเรื่อยเสียไปมันก็หมดเรื่องร้ายไปเรื่อยๆ มันจะเสียหายตรงไหนมันไม่มีอะไรเสียหายหรอก ถ้าเราเป็นคนมีศีล มันก็มีแต่สิ่งดีเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง นะสรุปแล้วจะเสียอะไรก็เสียไปอย่าเสียศีลก็แล้วกัน นะ ถ้าไม่เสียศีลนี่ไม่เสียอะไรในโลก ถ้าเสียศีลเสียทุกอย่าง ที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ในโลก ได้แต่สิ่งเลวร้ายสิ่งทุกข์ทรมานในโลกเท่านั้น นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะ งั้นเสียชีพอย่าเสียศีลเสียอะไรอะไรก็อย่าเสียศีล นะ แล้วก็ใช้ปัญญาทำความเข้าใจให้ดีๆพอเสียศีลเสียสิ่งที่เป็นประโยชน์ สูงสุดทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ได้แต่สิ่ง ที่เป็นโทษเป็นภัยเลวร้ายทุกข์ทรมานทั้งหมดทั้งมวลในโลก แต่ถ้าเรามีศีล เราไม่เสียศีลเรามีศีล เราเพิ่มศีลเรามีศีลเราเพิ่มศีลเข้าไปเราได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่ว่าจิตใจร่างกายเหตุการณ์มีแต่เพิ่มเป็นทวีคูณทวีคูณทวีคูณ และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่นตลอดกาล ตาปรินิพพาน น่า เอ๊เห็นว่าวันนี้จะมีการสอบเก็บคะแนนใช่ไหมเนี่ย น่าได้ข่าวว่างั้นนะ วันนี้จะมีการสอบเก็บคะแนนนะยี่สิบมีนาหกสี่นี่ น่าสอบเก็บคะแนนของทั้งวบบบนะใช่ไหมวิชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยมแล้วก็วิชชารามด้วยนะ มีข้อสอบทั้งปรนัยอัตนัยนะวันนี้นะ ข้อสอบของอาจารย์ไม่มากหรอกอาจารย์ออกสามข้อวันนี้นะนะนักเรียนวิชชารามอาจารย์ออกสามข้อเท่านั้นนะ อันที่หนึ่งเกี่ยวกับกถาวัตถุสิบนะไปดูกถาวัตถุสิบมานะ สิ่งที่ควรพูดคุยกันนะสิ่งที่ควรพูดคุยสนทนากันหรือว่า ภาคเพียรปฏิบัติเรียกว่ากถาวัตถุสิบ ไปดูกถาวัตถุสิบมานะ รายละเอียดอันที่สองบททบทวนธรรมนะไปดูมาไปท่องๆไว้บ้างนะไม่ต้องท่องได้หมดก็ไม่เป็นไร นะท่องได้บางส่วนบ้างนะบททบทวนธรรม นะจะท่องเลือกท่องข้อไหนข้อไหนก็เลือกเอานะเอออย่างน้อยห้าข้อบอกก็ได้นะ ท่องไปอย่างน้อยห้าข้อบททบทวนธรรมท่องกันได้อย่างน้อยห้าข้อนะ เออนะ นะนี่อันที่สองเป็นเรื่องของบททบทวนธรรมนะปัญญาพาพ้นทุกข์เด้อ นะ อันที่สามนี่เป็นเรื่องของ นะความสำคัญของศีลเป็นอย่างไรบ้างนะความสำคัญของศีลนะเป็นอย่างไรกันบ้างไปเตรียมตัวหาข้อมูลความสำคัญของศีลตามที่เราเข้าใจว่าศีลสำคัญขนาดไหน นะตามที่เราเข้าใจนะ ข้อสอบอาจารย์มีสามข้อ ข้อสอบอาจารย์มีสามประเด็นนะ ไป ศึกษารายละเอียดเอานะอันนี้ข้อสอบนะเขียนอัตนัยนะส่วนข้อสอบปรนัยเนี่ยมีพี่น้องช่วยออกมาอยู่เดี๋ยวค่อยกาเอาชึกชักชึกชักนะคิดไม่ออกก็โอ้ขอให้จิ้มถูก สาธุด้วยอานิสงส์ของศีลขอให้จิ้มถูก ทำไมก็เอาปูมาไต่มันไต่ไปตรงไหนกาไปตรงนั้น นะแล้วก็มีข้อสอบที่ท่านอาจารย์หนึ่งเอาข้อสอบด้วยก็ว่ากันไปเนาะ อืม อ่านะอันนี้ก็ นะอาจารย์อธิบายนะเรื่องศีลวันนี้นะเรื่องอานิสงส์ของศีลและวิบากของการผิดศีลนะ ก็ตรงกับบททบทวนธรรม นะข้อที่ห้าสิบสองว่าเก่งอริยศีลเป็นสุขไม่เก่งอริยศีลเป็นทุกข์อยากเป็นสุขจงติเตียนการผิดอริยศีล จงยกย่องการถูกอริยศีล นะข้อที่ห้าสิบสามศีลคือไม่เบียดเบียนตนเองคนอื่นสัตว์อื่นเป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะข้อที่ห้าสิบสี่วิธีตั้งอริยศีลคือให้เลิกในสิ่งที่ชอบแบบยึดมั่นถือมั่นล้างชอบ ให้ชอบในสิ่งที่ชังแบบยึดมั่นถือมั่นคือล้างชัง นะ ข้อที่ห้าสิบห้า อย่าดื้อต่อศีลดื้อต่อศีลทำให้ทุกข์หนักทุกข์หนักมากทุกข์หนักที่สุดนะ ข้อที่เก้าสิบเอ็ด คนโง่ไม่มีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ จะไม่ศรัทธา จะไม่ศรัทธาและไม่มีศีลที่ถูกตรง นะ จะไม่มีศรัทธาและศีลที่ถูกตรงนะคือไม่มีศรัทธาไม่มีศีลที่ถูกตรง ส่วนคนมีศรัทธาและศีลที่ถูกตรง ก็จะมีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ และคนที่มีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ก็จะมีศรัทธาและศีลที่ถูกตรง นะ เนี่ยเรื่องของศีล นะแต่ละสูตรแต่ละสูตรนี่ บททบทวนธรรมปัญญาพาพ้นทุกข์หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัตนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าข้อนี่ สามารถตรวจสอบได้อาจารย์ถึงบอกว่าตรวจสอบได้นะสอดคล้องกับนะพระไตรปิฎกเล่มไหนข้อไหนบ้างเนี่ยโหสอดคล้องกันไปหมดเลยนะ สอดคล้องกับพระไตรปิฎก นะที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ได้ ตรัสเอาไว้กล่าวเอาไว้นะ <coughs>
สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตาปีกบางๆสดสวยสูงค่า